ถวายความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย เจริญพรญาติธรรมทุกคนทุกท่าน รายการนี้ คือรายการ108สาระประโยชน์ เป็นรายการ ธรรมะที่แสดงหลัก ความเป็นจริง ที่สามารถพิสูจน์ได้ทั้ง ในหลักของทฤษฎีและใน ด้านของการปฏิบัติ ดังนั้นถ้าท่านใดที่ต้องการความจริงความรู้แจ้งเห็นจริง สัจธรรม ที่จะนำไปสู่การศึกษาและปฏิบัติที่ถูกต้องนำไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ในช่อง YouTube นี้ด้วย นะเจริญพร สำหรับ คลิปวิดีโอนี้ อาจารย์ก็จะได้ นำ เอา หลักของ ศีลนะมาวินิจฉัย นะ ที่ ร่วมกับคำสอนในสายยุบหนอพองหนอก็คือจะวินิจฉัยเรื่องศีล ประกอบกับ คำสอนของสายยุบหนอพองหนอ ที่เขาสอนกันทั่วๆไป ทั่วประเทศ ตั้งแต่ในมหาลัยสงฆ์ และในสถานศึกษาต่างๆและ ในสถานที่ปฏิบัติต่างๆ ทั้งในวัดทั้งในสำนักปฏิบัติ ต่างๆมากมาย ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่าด้วยเรื่องศีล กับ สายยุบหนอพองหนอนั้นมีความสอดคล้องหรือว่าขัดแย้ง กัน ประการใด ตามหลักของเหตุและผล และจะได้ให้ท่านทั้งหลายนำไปพิจารณา ประกอบการตัดสินใจว่าจะเลือกเดินเลือกปฏิบัติ หรือไม่อย่างไร และสามารถที่จะ ปฏิบัติแล้วได้ผลหรือไม่ได้ผลประการใด สำหรับ ศีล แปลว่าอะไร นะศีลพระพุทธเจ้า ที่ให้คำว่าศีลนั้นศีลแปลว่าอะไร นะ ศีลก็คือ กฎระเบียบวินัยข้อบังคับข้อห้าม ที่ไม่ให้พุทธศาสนิกชน ได้ ขัดหรือว่าได้ ปฏิบัติ นะก็คือไม่ให้ทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ ทรงบัญญัติเอาไว้ ศีลก็คือการสำรวมกาย วาจา ให้เรียบร้อยเป็นปกตินะ ศีลคือการสำรวมกายวาจา นะ ศีล คือ การ สำรวม กาย วาจา ให้เรียบร้อย เป็นปกติ นะ เน้นคำว่า เป็นปกติ เพราะนั้น คำว่า ศีลนั้นก็คือ การสำรวมกายวาจา ให้เรียบร้อยเป็นปกติเช่น ศีลห้าก็คือ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่ดื่มสุราเมรัยเครื่องดองของมึนเมาและสิ่งเสพติดทั้งปวง และ การควบคุมกายวาจาให้เรียบร้อยเป็นปกติ รวมไปถึงการยืนเดินนั่งนอน ที่ มันจะต้องเรียบร้อยเป็นปกติ หมายถึงว่าคำว่าปกตินั้นคือปกติของมนุษย์ ที่ดำเนินชีวิตประจำวัน นั้น ดำเนินอยู่เป็นปกติอย่างไร นี่คือศีลที่พระพุทธเจ้าได้ทรงบัญญัติเอาไว้ แต่ทีนี้มาดูว่า สายยุบหนอพองหนอย่างหนอเหยียบหนอเนี่ย เขามีความ ปกติ หรือผิดปกติ ตามที่เขาได้สอน เอาไว้มันตรงกับหลักของศีลของพระพุทธเจ้าหรือไม่ เขาสอนว่า ให้ ภาวนา เวลานั่งก็ยุบหนอพองหนอย่างหนอยุบหนอพองหนอ สมมุติว่า เขานั่งภาวนานะ เขานั่งภาวนา เขานั่งภาวนาเขาเอา สติไปจับไว้ที่นี้ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ นี้หายใจเข้ายุบหายใจออกพองหายใจเข้ายุบหายใจออกพองพอภาวนาไปแล้ว การที่ ลมหายใจมันจะไม่เท่ากันอาการพองยุบ ของท้องนี้มันก็ไม่เท่ากัน ทีนี้เขาก็ให้บังคับว่าจะต้องกำหนดให้ทันให้รู้ว่ามันยุบ พองยุบพองหายใจเข้าหายใจออกยุบพองยุบพองพอภาวนาไปแล้ว มันจะมั่วไม่รู้ว่าหายใจเข้ายุบหรือหายใจออกพองแน่เพราะว่าลมหายใจมันละเอียดขึ้นท้องยุบท้องพองมันก็ ไม่เสมอกันเวลามันกระเพื่อมมันก็ไม่เสมอกันถ้า เราหายใจเข้า สั้น ไอ้ท้องเนี่ยมันก็กระเพื่อมน้อยลง นะและมันก็จะยุบหรือพองน้อยลง มันก็ไม่รู้ว่า ท้องของเราเนี่ย ยุบหรือพองเวลาเราหายใจเข้าหรือหายใจออก กันแน่มันไม่ตรงกันเรียกว่ามันสับสนไปหมดทีนี้เขาก็ยังบังคับให้เรา ไปบังคับท้องเนี่ย ให้มันยุบพองยุบพอง ให้เราสามารถที่จะเอาสติไปจับไว้ได้ ซึ่ง มันไม่สามารถที่จะไปบังคับให้มันเสมอกันได้เพราะว่า ลมหายใจของเราธรรมชาติมันจะเข้ายาว ออกยาวเข้าสั้นออกสั้นไม่เสมอกันโดยปกติอยู่แล้วแต่อันนี้คือเขาจะพยายามให้ ลมของเราเนี่ยมันเสมอกันเพราะว่าเขาต้องการที่จะดูว่าลมเข้าลมออก ที่จะเกิดให้ ท้องพองยุบเนี่ยเสมอกัน ดังนั้น มันก็ผิดปกติอยู่แล้ว มันก็ผิดปกติอยู่แล้วในลักษณะเช่นนี้นะเพราะนั้นการนั่งภาวนายุบหนอพองหนอนั้น มันถือว่า เป็นการผิดปกติอยู่แล้วเป็นการผิดศีลอยู่แล้ว แล้วก็ ข้อที่สองก็คือ เวลาเดินเนี่ยนะ เวลาเดิน เนี่ยเขาให้เดิน เขาให้เดิน ย่างหนอเหยียบหนอ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ แล้วถามว่าเวลาเขาเดินปกติ เวลาเขาเดินบิณฑบาตเวลาเขาเดินไปตลาดเวลาเดินเข้าห้องน้ำเวลาเดินไปนู่นไปนี่ เขา สามารถที่จะ ใช้วิธีย่างหนอยกหนอเหยียบหนอได้ไหม โดยปกติคนทั่วๆไปไม่สามารถทำได้อยู่แล้วแม้แต่ตัวผู้สอนเองก็ไม่สามารถทำได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเขาเดินเขาก็เดินไปปกติก้าวเท้าไปปกติ เขาไม่ต้องมา ยกหนอย่างหนอเหยียบหนอ นะขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกอะไรของเขานั้น อันนั้นก็คือมันเป็นการผิดปกติโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือเป็นการที่เขา ผิดปกติโดยธรรมชาติอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นการผิดศีลอีกข้อหนึ่ง นะ แล้วก็ ข้อที่สามก็คือ การที่เขาสอนยุบหนอย่างหนอเหยียบหนอ เดินหนอเนี่ย ไม่มีในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีมาในพระไตรปิฎก ดังนั้น เขาก็เป็นการมุสา นะเป็นการมุสา นะมุสา ผิดศีลข้อที่4อยู่แล้วนะ ผิดศีลข้อที่4อยู่แล้ว นะเพราะนั้นตรงนี้ มันก็เป็นการผิดศีลโดยตรงอยู่แล้วเพราะนั้นในสายยุบหนอพองหนอ ย่างหนอเหยียบหนอเนี่ย มันเป็นการ ย้อนแย้งกับคำสั่งสอนของพระเจ้าที่ว่าด้วยเรื่องของศีล ดังนั้น เมื่อ เขาผิดศีล มันก็ไม่สามารถที่จะก่อให้เกิดสมาธิที่ยั่งยืนได้และไม่สามารถที่จะนำไปสู่การ บรรลุมรรคผล ใดๆได้ไม่สามารถที่จะนำไปสู่การเข้าถึงความเป็นพระอริยบุคคล ตั้งแต่ต้นจนถึงที่สุดคือพระอรหันต์ได้ นี่คือ ในเรื่องของ ศีล กับสายยุบหนอพองหนอที่มหาลัยสงฆ์รับเอาแนวคำสอนนี้จากพม่าประเทศพม่าเข้ามาบรรจุในระบบราชการไทยและพยายามที่จะ ใช้ ข้อบังคับต่างๆเข้ามา ในกระบวนการเรียนการสอนบังคับ ให้ผู้อื่นได้รู้ตามในโครงการต่างๆ เขาเรียกว่าการบังคับ ในเชิงระบบ เพราะนั้นไม่ว่าจะเป็น โครงการพระนวกะไม่ว่าจะเป็นโครงการอบรมผู้ช่วยเจ้าวาดเจ้าอาวาสเจ้าหน้าตำบลเจ้าหน้าอำเภอเจ้าหน้าจังหวัดก็ใช้วิธีบังคับให้เข้าเรียนในเรื่องของยุบหนอพองหนอ นี้ มาโดยตลอดซึ่ง มันเป็นการที่ ผิดนะมันเป็นการที่ผิดศีลของพระพุทธเจ้าเป็นการที่ผิดคำสั่งสอนพระพุทธเจ้าโดยสิ้นเชิงอยู่แล้วทั้งที่ พระในประเทศไทยในประเทศไทย บวชมาด้วยเกสาโรมานะขาทันตาตะโจนะ บวชมาด้วย ผมขนเล็บฟันหนัง ให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังให้เห็นถึงความจริงโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาความไม่งามความสกปรกโสโครกความเป็นรังแห่งโลก นะแม้แต่ตัวอุปัชฌาย์เองตัวอุปัชฌาย์ก็ บวชมาด้วยวิธีนี้และตัวอุปัชฌาย์ตอนสอนในโบสถ์ก็สอนด้วยวิธีนี้แต่เวลามาสอนเข้าจริงๆมาสอนในระบบการอบรมจริงๆกลับไม่ใช้วิธีนี้มาเป็นแนวคำสอนกลับไปใช้ยุบหนอพองหนอซึ่ง มัน ผิดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ผิดหลักในพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในประเทศไทยดังนั้นสายยุบหนอพองหนอนี้ มันจึงเป็นการเรียนการสอนมันจึงเป็น การนำมาซึ่งความวิบัตินำมาซึ่งความล่มสลายนำมาซึ่งความหายนะแห่งพระพุทธศาสนาในประเทศไทยนำมาซึ่งความล่มสลายของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นำมาซึ่งความอัปยศ อกตัญญู ทรยศ ต่อพระเจ้าตากสินมหาราชที่ได้กอบกู้เอกราช ของชาติไทยมาจากพม่าแต่พระสงฆ์ไทย บางกลุ่มบางรูปบางคน ได้ ไปนำเอารูปแบบของประเทศพม่าเข้ามาครอบงำ คนไทย ให้เรียนในสายของพม่าซึ่งมันเป็นแนวทางที่ไม่ถูกต้อง และไม่สามารถที่จะนำผู้คนไปสู่การพ้นทุกข์ได้จริงเพราะฉะนั้นแล้ว อาจารย์ก็จะได้นำเอา หลักวินิจฉัยในเรื่องของศีลกับสายยุบหนอพองหนอมาเปรียบเทียบให้ฟังโดยหลักการและเหตุผล ในเรื่องของทฤษฎีก็ดีในเรื่องของการปฏิบัติก็ดีเพราะฉะนั้น การที่ มหาลัยสงฆ์ซึ่งเป็น มหาลัย ใหญ่ที่สุดในระบบการศึกษาพระพุทธศาสนาไทย ได้มีความเห็นผิด ได้บรรจุ ในแนวคำสอนของยุบหนอพองหนอ มา เป็นแนวการเรียนการสอนในพระพุทธศาสนาของประเทศไทยนั้น มันเป็นตัวแปรที่ สำคัญในการที่จะนำพระพุทธศาสนาไปสู่ความล่มสลายได้ในที่สุดถ้า ไม่เปลี่ยนแปลงในระบบการเรียนการสอนไม่ปฏิรูปในระบบการเรียนการสอนในมหาลัยสงฆ์เพราะมหาลัยสงฆ์นั้น มีศักยภาพในเรื่องของงบประมาณ บุคลากรกฎหมาย สามารถที่จะ สอน ให้คนไปในแนวทางที่ถูกก็ได้มันก็เกิดประโยชน์มหาศาลแต่ มหาลัยสงฆ์กลับ สอนไปในทางที่ผิด ที่นำไปสู่ความเป็นโทษอย่างอเนกอนันต์เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขอฝากเอาไว้กับท่านผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิและมีอำนาจและ ผู้ที่เป็นพุทธศาสนิกชนนะให้ร่วมกัน ช่วย ตรวจสอบแก้ไข และปฏิรูปแนวการสอน ให้ถูกต้องทั้งในมหาลัยสงฆ์แล้วก็ในสำนักปฏิบัติต่างๆให้แก้ไขให้ถูกต้องโดยด่วนมิฉะนั้นแล้วมันจะนำไปสู่ความล่มสลายของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในที่สุดได้ด้วยประการฉะนี้แลขอให้ทุกคนทุกท่านผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกผู้ที่มีสติปัญญาเป็นเลิศพิจารณาด้วยสติปัญญาที่ถูกต้องและช่วยกันแก้ไขในทางที่ถูกต้องเพื่อที่จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญความสำเร็จความพ้นทุกข์ในมวลมนุษยชาติทั้งในประเทศและต่างประเทศและการดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบต่อไปเพื่อประโยชน์ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยประการฉะนี้แล